นายโยมลองลืมตานานๆสัก5 นาทีแล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาทีถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรกลั้นใจให้ดีนายโยมนายโยมให้ฝืน
โอเคกันนะครับผมวันนี้กันนะครับผมก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม TOPTV CH นะครับผม เอาละนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจก แมปสนามกอล์ฟนั่นเองนะครับผมก็อ่านได้คร่าวๆเนี่ยครับผม กดนะครับเขาบอกว่าห้ามทุบบล็อกนะครับผมก็ยืนพรมที่อยู่สีน้ำตาลนะครับผม ก็พากันมาอ่านเอาแล้วกันใครที่เก่งภาษาอังกฤษนะครับผม โอเคนะครับผมนี่ครับก็มันเป็นสนามกอล์ฟนั่นเองนะครับผมก็เขาก็ ทำไงก็ไม่รู้นะครับผมโอเคเรามาเล่นทดลองกันดูเลยนะครับผมก็ โอเค มาเยอะๆเลย เขาก็ให้ยืนพรมสีนี้นะครับผมเนี่ยสีนี้ครับ เสร็จแล้วก็กดค้างไว้นะครับ เอา อึ๊บ เข้าไหม ไม่เข้าเอ้ยเข้านะครับผมโอเค เข้าเฉยเลยนะครับผมให้เราโยนไปอย่างนี้นะครับผม ให้โยนไปอย่างนี้นะครับ อึ๊บเข้าไหมเข้านะครับผมต่อไปครับ ครับผม โอเคต่อไปเลยนะครับผมด่านที่2นั่นเองนะครับ เราโยนไปครับว่าจะเข้าหรือยังเข้าไหม เข้านะครับผมโอเคเข้านะครับ ก็ใครอยากจะได้นะครับผมก็ อยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผม ผมก็จะให้เครดิตคนสร้างไว้ด้วยนะครับผมนะ ให้เครดิตคนสร้างด้วยนะครับผมเข้าไหมไม่เข้าโอเคนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอ้ยไม่ใช่ละนะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจถ่ายคลิปต่อๆไปเลยเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็บายสวัสดีครับ